ครับ มาครับเนาะมากินกันกินโรงทานครับเนาะมื้อนี้กินโรงทาน มื้อนี้กินโรงทานกันครับเนาะมื้อนี้ โรงทาน ที่อยู่บ้านทางไกลเขามาทางบ้านปัดป่าบัวสิเหลิมเกียรติทองเนาะ นี่ล่ะนะโรงทาน มีโรงทาน ครับเนาะ นี่ครับเนาะ คนทอคิว อ่ะกินนำกันไปรอคิว นำกันไป รอคิวเนาะฝากกดติดตามแก่ใจเนาะมื้อนี้ก็ว่าโรงทานวัดป่าบัวเนาะ โรงทานวัดป่าบัว อ่านาสาธุนำกันเด้อ โรงทานนำกัน ได้บุญนำกันไป นะครับเนาะ โรงทาน ใคร สนใจทำบุญเข้ามาได้ครับเนาะ นี่ครับเนาะเงินโรงทานที่เพิ่น ตู้บริจาคก็ได้ใส่ได้เบิดครับเนาะที่ทำบุญที่ คนเมตตาสงสาร นะครับเนาะ สงสารก็ใส่ไปครับเนาะ ใส่ไปใส่ไป ครับเนาะ ครับเนาะ นี่ครับเนาะใส่คิวไปพอคิวไป นี่ รอคิว เนาะครับเนาะอันนี้ก็ หลานก็ถ่ายรูปอย่างเห็นน้ำห้อง <laughs> นะครับเนาะ ถ่ายคลิปไป เนาะนี่ มาบวชน้ำครูบาอาจารย์ก็ได้ครับเนาะโอดูร้อนครับเนาะ นี่โรงทานก็ตักใส่ตักใส่ ให้ ซุ่มยม ซุ่ม ทำบุญ ไว้สามัคคีกัน นะครับเนาะ นี่ครับไปใส่ท้อง นะครับเนาะนี่เข้าไปกินเลย ผมก็รอคิวเพื่อนละ <laughs> นี่โรงทานหลายทานเนาะ มีสามีเนาะโรงทาน นะครับเนาะ อืม นะครับเนาะ โรงทาน ครับเนาะนี่สอง ครับเนาะอืมนี่นะครับเนาะนี่ตักใส่ผมมันนี่ ขอบคุณมากครับเด้อขอบคุณมาก สาธุสาธุ อ่านี่ให้เขาคิวมาใส่มันนี่ครับเนาะ ให้เขาคิวก่อน มันนี่ก็ย่างไปแล้วก็ไปหา แล้วกิน มีกินเนาะ บงเลยบงบง <laughs> คนที่นำบริจาคน้ำสมน้ำแดงเขียวสไป นะครับเนาะ น้ำโคกน้ำสไป คน โอ้อิ่มบ่ทั้งไก่เนาะ <laughs> อ่ะ กินน้ำกันไป นี่ครับผู้บงครับ บงกินโอ้เสียบแต่บง <laughs> อ่านี่ครับเนาะลง บริจาคเงินครับเนาะนี่พยาบาลเส้นซื้อ อ่าช่วยกันภาษาที่กันเนาะนี่ตรงเงิน บ้าน นี่พยาแลก็อยู่หลังบ้าน อยู่หลังอันเก้าอี้ครับเนาะซื้อแลกันสองคน เนาะมีเด็กน้อย ครับเนาะอ่า สาธุกัน หารวยก็ได้ทำบุญก็ได้แต่ศรัทธาครับเนาะ ทองเงินก็ปลาหมู่บ้านใช้ทอง นะครับเนาะ อ่าทองเงิน อันนี้หกกัด ถ่ายคลิปให้เพิ่งรับส้มกันนะเนาะ เพิ่นประกาศเพิ่นบ่รู้เรื่องหรอกเนาะ <laughs> ผมเอาปิดสิทธิ์เพลงเขามา ให้เพิ่นแล้วเอา <laughs> คลิปเก่าแต่โดนแล้วครับเนาะ ผมถ่ายมา อ่า อันนี้ครับ พุทธสถานมาทำบุญครับเนาะเอ็ดยายแปรเนาะ นี่ครับพ่อยีเบี้ย พ่อยีเบี้ยก็กินน้ำ คกเนาะ <laughs> ที่บริจาคเงิน <laughs> ทำบุญเนาะนี่คนมาทำบุญก็มี มาครับทำบุญ สาธุสาธุทำกันครับเนาะ ทำบุญกันไป ยกไปยกไป ก็ลงซื้อ ซื้อบ้านไหนบ้านไหนก็ซื้อเอาลงซื้อ นะครับเนาะคุยกันดีเนาะ นะครับเนาะ อ่าอันนี้มา นี่ครับรถทหารตะเสาครับเนาะอันนี้ครูบาคุณตะกี้คุณว่าคนบริปวดอยู่ อันนี้คนสว่าง พ่อใหญ่คิดดีอันนี้หัวกระทาย ครูบาอาจารย์เพิ่นนี่คนนะครับเนาะครูบาอาจารย์มีผู้บาผู้บาปอก ผู้พัน นะครับเนาะนี่ถ่ายหลายองค์ครับเนาะ นี่สมยุ่มกัด อาหารเย็น อาหารการเช้าครับเนาะ นะครับเนาะ อาหารเช้า อ่า อาหารเช้านี่ครับเนาะ ครับเนาะกล่องมาสัตว์ปานไหนกันเนาะขอโทษต่อไปเด้อนี่ นี่ครูบากอก <laughs> ยินใช้อาหารกันกิน อ่านี่ครับเนาะซุ่มมาช่วยกันบุญกัน ช่วยกันไป ครับเนาะผู้เหนียวผู้พันผู้เดียว ครับเนาะช่วยกันไป ช่วยช่วยกันไป นี่ครูบาคน เย็น เย็นบาท นี่ครูบาปอกกับผู้ผู้ผู้พัน ยืนอาหารกันกิน นี่ผู้เร็ว นะครับเนาะนี่ เมื่อกักเนาะอาการเมินเมิน ครับเนาะนี่เข้ามาใส่กันไป สาธุสาธุเด้อ นำกัน นี่พระจันทร์ผิว นี่ นี่ ครับเนาะ ครับ อ่าเยินเยินเยินเข้าไป ครับเนาะเลี่ยง องค์แรกถึงองค์ที่ที่ทิพย์มาแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นอาจารย์พ่อผู้ใหญ่นี่ครับเนาะซุ้มแม่ซีย่อย นะครับเนาะ กดเคกดไลค์นะเนาะอันนี้มัดผ้าบัวสีเหลืองเกียรติทอง ใส่บ้านน้ำกัน ใส่เสร็จแล้วก็ ตักให้พระกินก้อนก็ ว่ากันนะเนาะนี่ซุ้มบวชพระครูบาคุณ นะครับเนาะนี่ครูบาคุณมาบวช นี่พระยี่คิดวี นี่อากาศมืดๆเนาะมืดหลาย ยืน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  ครับเนาะ ยืนกับกันเนาะ เอาฝากกดติดตามกันแล้วแก่เนาะวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอให้ ในมูลหลายนะคนคน นะครับเนาะ บนกันไป อ่านี่นะถ่ายไปถ่ายไป ถ่ายไปถ่ายไปครับเนาะ นะครับเนาะ ถ่ายกันไป ทำบุญกันไป นี่สมบัติใหม่ เสียขาว สอง มีนางสององค์ นะพอยี่พี่พี่นี่พอยี่พี่พี่ อันนี้บักแอร์ แอร์มาช่วย อันนี้พอยี่ไส้ นี่ซุ่มนี่เนาะ นี่ซุ่มเขา กิน ผู้ว่าเคสแล้วก็เสร็จแล้วกันนี่มาครับเนาะซุ่มโยมมาตักกับเขากับน้ำ หลายคนครับโอ้มีคนหลายคนครับคน มาตักเขากับน้ำอ๋อฝากกดติดตามกันแก่เนาะ อันนี้ นี่ เมียนม้วนเขามีครับเนาะ